สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องนานาต่างๆของเราอีกวันนะครับสืบเนื่องมาจากคลิปที่แล้วเรื่องบรรยากาศการ ทอดกฐินที่สวนป่าเมตตาธรรมนะครับ วันนี้จะมานำเสนอเรื่อง การ ตัดเย็บ ผ้า สบงนะครับ ที่พระท่านจะใช้ในการกรานกฐิน นะครับ ที่นี่ ยังคงรักษาข้อวัดปฏิบัติเดิมๆก็คือว่า เจ้าภาพ กฐินจะถวายผ้าเป็นผ้าขาวนะครับ แล้วก็ท่านจะต้องตัดเย็บ ผ้าหนึ่งผืนให้เสร็จตัดเย็บแล้วก็ย้อม ตากแห้ง แล้วก็ทำการกรานกฐิน ให้เสร็จก่อนเที่ยงคืนคืนนี้นะครับจะต้องไม่ให้เกินนี้นะครับ ขั้นตอนเป็นยังไงก็ ติดตามรับ ชมครับ
สองลูกนะดึงไปกันแต่ว่าอันนี้ให้เพิ่นสันเขาแล้วนะ
ตอนนี้หลังจากถวายผ้ากฐินแล้วก็พระสงฆ์ได้อุปโลกเรียบร้อยแล้วนะครับ พระ ที่ท่านมีความสามารถในการตัดเย็บท่านก็จะมาทำการ ตัด ผ้าแล้วก็ทำการเย็บ ให้เรียบร้อยแล้วก็ทำการย้อมให้เสร็จภายในวันเดียวเสร็จแล้วท่านก็จะกรานกฐินนะครับน่าจะเป็นช่วง กลางคืนมืดๆหลังจากผ้าแห้งเรียบร้อยแล้วนะครับ
ประมาณบ่ายสาม
การได้ใช่ไหมครับ
ได้
อ๋อถ้าบ่ายสามเดี๋ยว จะรอดูครับ อันนี้จะเป็นขั้นตอนอันนี้เป็นผ้าอะไรครับอาจารย์
ผ้าสบง
เป็นผ้าสบงนะครับเนื้อผ้าเป็น
เป็นผ้ามิสลิน
อันนี้ย้อมได้ใช่ไหมครับ
นะ
ปกติก็จะมีท่านทำอยู่สองรูปนะครับวันนี้ท่านรับอาสารูปเดียว ในการตัดนะครับ อาจารย์เย็บด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
องค์เดียวใช่ไหมครับ
ก็ช่วยกัน
อ๋อครับ
เดี๋ยวท่านสันเสร็จก็ลงมาช่วย
อ๋อครับ
นี่คือทำเวลา
อ๋อทำเวลาครับ ก็สักบ่ายสามน่าจะการได้ใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋องั้นโยมจะได้รอดูครับ ครับหลังจากที่พระท่านได้ตัดผ้า ได้ตามขนาดที่ต้องการแล้วนะครับ ขั้นต่อมาก็จะเป็นการเย็บ นะครับ ยุคสมัยนี้เราก็มีจักรเย็บผ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเป็นสมัยโบราณน่าจะต้องใช้สายรูปแล้วก็เย็บด้วยมือนะครับ แต่ในสมัยนี้เทคโนโลยี เย็บผ้า เข้ามาช่วยย่นระยะเวลาในการตัดเย็บของท่านได้ไวขึ้นนะครับ ครับตอนนี้ขั้นตอนการตัดเย็บผ้าสบงทั้งผืน เสร็จแล้วนะครับ ถัดไปก็จะเป็นการตัดอนุวาตนะครับ อนุวาตก็คือชายที่เป็นส่วนชายผ้าสบงนะครับ ก็จะต้องตัดให้ได้ขนาดตามที่พระวินัยกำหนดนะครับ จักเส้นครับอาจารย์
15แต่มีย่นมาเหลือ14
15เส้น
13 13เอา13
13เซนนะครับ ถ้า15ก็
มันจะดู
จะสูงไปนะครับจะเหมาะสำหรับ พระที่ท่านองค์สูงๆนะครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ที่โรงย้อมผ้านะครับ ก็จะเป็นจุดที่ พระท่านจะใช้ในการย้อมผ้าด้วยน้ำแก่นขนุนนะครับ ที่เคี่ยว จนเป็นน้ำแก่นขนุนเข้มข้นนะครับ อันนี้กำลังเดือดเลยครับ อันนี้คือแก่นขนุนที่ท่านสับไว้นะครับ อันนี้ตั้งกระทะเอาไว้รอนะครับ รอผ้า ที่จะใช้กรานกฐิน ซึ่งตอนนี้กำลัง ตัดเย็บอยู่ ในขั้นตอนสุดท้ายครับคือการตัดเย็บ อนุวาตนะครับ ซึ่งการตัดเย็บผืน ทั้งผืนซึ่งมีตารางที่เป็นแบบ5ขันได้ตัดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อขั้นสุดท้ายก็จะเป็นการต่อ อนุวาตนะครับ เสร็จแล้วก็จะมาทำการย้อม พอย้อมเสร็จตากแห้งก็จะเป็นขั้นตอนการกฐิน การผ้า ผืนนี้เป็นอันดับต่อไปนะครับ ครับจุดยาก ก็คือขั้นตอนการเย็บอนุวาตนะครับ ซึ่ง จะผิดพลาดไม่ได้นะครับ เวลาเย็บเสร็จแล้วจะต้องได้ขนาดที่พอดีตาม พระวินัยกำหนดนะครับ หลังจากเสร็จขั้นตอนนี้แล้วก็จะไปเข้าสู่ ขั้นตอนการย้อมนะครับ ซึ่งน้ำย้อมได้ต้มไว้รอจนเดือดแล้วนะครับ ตอนนี้ มีกำหนดเวลาบ่ครับ ว่าจะต้องเสร็จภายใน
มีอยู่เดะเนาะ
ก่อนมืดบ่ครับ
6 ทุ่ม
6 ทุ่ม
อ๋อมีเกณฑ์อยู่
บ่ให้เป็นมื้อใหม่
จะต้องบ่เกิน6 ทุ่ม
ต้องให้มันกลางคืนมันได้บ่ได้ก็ต้องให้บ่เกิน
ต้องบ่ให้เกิน6 ทุ่ม
แต่ส่วนมาก
อ๋อครับ
บ่เป็นมื้อใหม่
แล้วของเพิ่นช่วงวัง 10 ปีก่อนนี่มันสิเพิ่นสิเสร็จประมาณ2 ทุ่ม
อ๋อครับ
เพิ่นสิบ่บอก
ครับ อ๋อต้องการบ่เกิน
บ่ให้เป็นมื้อใหม่
บ่ให้เป็นมือใหม่ครับ ก็เรามาดูขั้นตอนการย้อมอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ที่ จุดที่ยากที่สุดคือการเข้ามุมแล้วก็เย็บ เรียกอะไรนะครับ ตรงนี้เรียก
อนุวาต
อนุวาตนะครับ ลืมทุกทีเลยนะครับ เรียกว่าอนุวาตนะครับ พอขั้นตอนนี้เสร็จก็จะ เข้าไปสู่ขั้นตอนย้อมแล้วก็ตากให้แห้งหลังจากนั้นท่านก็จะทำการกรานกฐินนะครับ แต่วันนี้เราจะขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าจะต้องเดินทางกลับเข้ากรุงเทพนะครับ จะไม่ได้อยู่รอดูท่าน ทำการย้อมและทำการกรานกฐินนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังครับกราบนมัสการครับ
สาธุ